สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ สวัสดีวันที่ 5 นะคะ ธันวาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพกันค่ะทุกคน ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ได้ไม้แล้วค่ะ ได้ไม้แล้ว วันนี้เป็นวันหยุด วันที่ 5 ธันวานะคะ เป็นวันหยุด เดี๋ยวเราต้องเดินฟังพี่ค่ะ เดินออกกำลังกายก่อน จะเดินวิ่งเป็นระยะระยะ แต่ช่วงไหนวิ่งเร็วๆ ก็จะหยุดกล้องไว้นะคะ เพราะว่าเวลาวิ่งแล้วมันจะสั่นสะเทือนเยอะ อุ้ย ท้องฟ้าสวยงามค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวยงาม เรามาเดินวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกัน ท้องฟ้าสวยค่ะ ข้างทางบ้านแม่ใหญ่ใหม่ เดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวแล่นก่อนค่ะ สปีดก่อนนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าค่ะ นั่นแหละมันครึ้มๆ ก็เลยออก <laughs> มันบ่มีแดด จ้า ย่างอยู่บ่ละเดี๋ยวนี้ ย่างออกกำลังกายบ่ เออ อันบ่ได้ป่วยบ่ได้เจ็บหยังดอกหวา หันอยู่หวา ดีกว่าเก่าอยู่หวา โอเคแม่นบ่ จ้า จ้า เอาแข็งแรงแข็งแรงเด้อ จ้า ทักทายกันยามเช้าไปจ้าพี่น้อง ทักทายกันยามเช้า รู้จักกันหมด ในแม่ใหญ่ใหม่อยู่บ้านนี่มาตั้งแต่ พ.ศ. 30 ค่ะ อยู่หมู่บ้านนี้มาตั้งแต่ 30 38 ปีแล้วค่ะพี่น้อง เห็นแวบๆ หนึ่ง สอง สาม เห็นแวบๆ นี่คณะหมอลำค่ะ ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อเด้อ พ่อดาบสอเอ้ย ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ 18 ธันวา ที่โรงเรียนบ้านสระเกศค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปค่ะพี่น้อง 18 ธันวาค่ะ อีก 13 มื้อ ประมาณ 2 อาทิตย์ โรงเรียนบ้านสระเกศว่าซั่น ไปค่ะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ประชันกันสองวงตลาดกินซ่า รังสิตค่ะ แต่เย็นนี้น้องใหม่อนันตยารับเชิญวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่พัทยาสาย 3 ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง พี่สาววันใหม่ พี่อุ๋งอิ๋งนะ แม่ป้า
ความคืบหน้า 24 เปอร์เซ็นต์ จุลภาค ระยะเวลา 10 นาที ระยะทาง 0.72 กิโลเมตร ฝีเท้า 13 นาที 54 วินาที ต่อกิโลเมตร
น้องอุ๋งอิ๋งเล่นที่บางปูใหม่นะคะ ตลาดสามห่วง เดี๋ยวค่อยหยุดแล้วค่อยแล่นเหยาะๆ ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยววิ่งเหยาะๆ ก่อน จะถึงค้อยหนองม่วงแล้วค่ะ เฮ้ย ช่วงนี้อินเนอร์มาเต็มค่ะ สำหรับการวิ่ง รู้สึกอยากวิ่งแล้วนะคะ แต่ก่อน โอ้ย คร้านหลายพี่น้อง รู้หมด เฮ็ดจั่งใดจั่งอีจ่อย เฮ็ดจั่งใดจั่งอีผอม รู้เบิดค่ะ แต่อินเนอร์บ่มี ขี้เกียจหลาย ตอนนี้บุญเกิดแล้ว <laughs> บุญเกิดแล้ว อยากแล่นแล้วค่ะ ดอกหญ้าสวยๆ ข้างทาง วิวงามๆ ค่ะ ดอกหญ้าก็งามเด้ ยามใจเป็นสุขเนาะ เห็นอะไรก็สวยงามไปหมด อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นชนชั้นติดดิน เป็นที่รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน งามบ่พี่น้อง วิว วิวกลางนาค่ะ ไปชมวิวสวยๆ บ้านแม่ใหญ่ใหม่ค่ะ เพชรบูรณ์ เมืองในหุบเขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมืองในหุบเขา เราก็จะมีเขา ป๊าด นกแหมพี่น้อง นก นกหลายจัง เรียงกันเป็นตับเลย ท้องฟ้าสวยมากค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวยมากนะคะ ถึงต้นจานแล้ว นี่ค่ะ ฮอดแล้ว ยาม ต้นลาวใหญ่เด้เพีย ทองกวาวใหญ่ เรายูเทิร์นตรงนี้นะคะ เราไม่ถึงบ้านม่วง อันนั้นบ้านม่วงค่ะ บ้านหลังสีม่วงอยู่ตรงนั้น เฮาสิได้ 3 โลกว่าค่ะพี่น้อง กลับไปบ้านแม่ใหญ่ใหม่ก็จะได้ 3 กิโลกว่า กลับแล้ว กลับแล้ว ได้หยังกินเช้า ได้หยังกินเช้า โอ้ย ปลาลดนี่แล้ว ได้มาแต่ไส <laughs> นึกว่าอันไปงมเอา <laughs> เอ้ย หาเก่งคักเนาะ ปลาลดนี่เนาะ สุดยอด สุดยอด นั่นล่ะของแซ่บไปก่อน มื้อนี้ตามเป้าได้อยู่มื้อนี้ ก็ยังว่านี่ล่ะ บ่อยากเป็นโรคเป็นภัยเนาะ เราอายุเยอะนะคะ คอลลาเจนก็สำคัญค่ะพี่น้อง คอลลาเจนก็จะช่วยเรื่องข้อ เฮ็ดให้ข้อบ่ดัง แคลเซียมก็จำเป็นและสำคัญ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะพี่น้อง เราอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วยิ่งผู้หญิงค่ะ 45 ขึ้นนะคะ โอกาสกระดูกพรุนนะคะ กระดูกพรุนเพราะว่าเราหมดประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ หมดประจำเดือน โอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนก็หลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินยาบำรุงเลือดนะคะ สัปดาห์ละ 1 เม็ด ยาบำรุงเลือดมันมีธาตุเหล็ก เหล็กจะนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องอย่าขาดธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กมีนำหยัง อยู่นำแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง คะน้านะคะ เฮาขาด ถ้าเฮากินบ่อยๆ ไม่ต้องกินยาค่ะทุกคน คะน้าขี้เหล็กมีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก เฮากินผัก กินผักเป็นยานะคะทุกคน คันส่วนใหญ่คนแก่ก็จะเหน็บชา มึนชา ปลายมือปลายเท้า กินข้าวกล้องค่ะพี่น้อง ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือนะคะ ก็สิซอยได้